สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำบัวลอยขนมเข่งค่ะ ขนมเข่ง ที่เหลือจาก เทศกาลตรุษจีนนะคะ เหลือจากการทอดนะคะ เราก็ มาทำบัวลอยกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหั่น ขนมเข่งนะคะ ให้เป็นชิ้นพอดีคำค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เปิดเตาไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บนะคะ ตอนนี้น้ำตาลมะพร้าวก็ละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ หัวกะทิกันค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ชิมรสนะคะ ถ้ายังไม่หวานนะคะ เราก็เติมน้ำตาลไปได้อีกค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่ แป้งข้าวเจ้านะคะ ละลายกับน้ำเปล่าค่ะ ห้ามใส่แป้ง ลงไปในนี้โดยตรงนะคะ เพราะว่า จะทำให้แป้งจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบน้ำ เหนียวเหนียวหน่อยก็ไม่ต้องใส่แป้งก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่ขนมเข่งลงไปเลยค่ะ ตามด้วยมะพร้าวขูดนะคะ มะพร้าวนี่เรานำไปแช่แข็งมานะคะ พอใส่ขนมเข่งกับมะพร้าวลงไปนะคะ ก็ ต้มอีกประมาณ1นาทีพอค่ะ เพราะว่าถ้าขนมเข่งเขานิ่มเกินไปเดี๋ยวเขาจะ ละลายออกมาค่ะ ที่ขนมเข่งนะคะนำมาทำเป็นบัวลอยได้นะคะ เพราะว่าบัวลอยกับขนมเข่งอะค่ะใช้แป้งอย่างเดียวกันค่ะ ก็คือแป้งข้าวเหนียวค่ะ ค่ะสำหรับบัวลอยขนมเข่งวันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ